พาไปเปิดปมกันหน่อยนะคะ กับกรณีที่มีเอกสารหลุดออกมาที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยได้มีการคัดค้านการทำหน้าที่ของกรรมการปปชรายหนึ่ง โดยใจความสำคัญของเอกสารฉบับนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า ปลายปี หกสอง เนี่ย ซึ่งเป็นช่วงที่มีการสรรหากรรมการปปช มีรุ่นพี่หลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบแปด หรือวปอ ห้าสิบแปด เนี่ยขอความช่วยเหลือ เพื่อให้บิ๊กโจ๊ก พาเข้าพบนายพลปอปลา เพื่อขอให้ช่วย ให้ได้เป็นกรรมการปปช เพราะเห็นว่าคุณสมบัติของตัวเองเนี่ยด้อยกว่าคนอื่น จากนั้นค่ะบิ๊กโจ๊กก็เลยพาเข้าไปพบกับนายพลปอปลา ซึ่ง นายพลปอปลาก็ไม่รับปากนะว่าจะช่วยหรือไม่เพียงแค่บอกว่าเออเอออ่ะให้ไปสมัครมาอ่าต่อมาปลายเดือนมกราคม หกสาม ค่ะ รุ่นพี่วปอคนนี้ก็ได้รับการคัดเลือกอืม จึงให้ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยพาไปขอบคุณนายพลปอปลา ก่อนที่รุ่นพี่วปอที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นกรรมกรรมการปปชคนดังกล่าวเนี่ย จะบอกกับนายพลปอปลาว่าพร้อมรับใช้ มีอะไรให้สั่งผ่านบิ๊กโจ๊กได้เลย แม่ ชอบจริงๆนะคะ การออกมาแต่ละดอกของบิ๊กโจ๊กเนี่ย มันทำอะไรให้เราได้เห็นอะไรมากมายจริงๆนะคะว่าอ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอ่ะต่อ ทีนี้ ระหว่างรอโปรดเกล้าบิ๊กโจ๊กก็ได้พารุ่นพี่วปอคนนี้ไปพบกับที่ปรึกษากรรมการปปชคนหนึ่งในขณะนั้น ที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยอ้างว่ารู้จักเพราะว่าเคยไปให้ถ้อยคำในคดีไบโอเมตริกเพื่อแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่กรรมการปปช หลังกรรมการปปชคนนี้ ได้รับแต่งตั้งประมาณปีหกสี่ค่ะก็ได้นัดพบกับบิ๊กโจ๊กแล้วก็แจ้งว่าเนี่ย ถูกร้องเรียนซึ่งคนร้องเรียนเนี่ยก็คือที่ปรึกษากรรมการปปชที่เคยพาไปพบ จึงอยากให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยช่วยหยุดเรื่องนี้ให้ แต่พอบิ๊กโจ๊กสอบถามไปยังที่ปรึกษากรรมการปปชคนนั้นกลับได้รับคำตอบว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้เป็นคนร้องเรียนแต่กรรมการปปชคนดังกล่าวไม่เชื่อ อ้างว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยสนิทสนมกันแล้วก็ไปต่อว่าบิ๊กโจ๊ก จากนั้นค่ะ ช่วงธันวาคมหกสี่ กรรมการปปช.ก็ไปนัดเจอกับบิ๊กโจ๊กอีกครั้ง และก็บอกว่าเนี่ย ยังถูกร้องเรียนอยู่เลยเนี่ย ถูกร้องเรียนอย่างต่อเนื่องเลย ก็เลยบอกให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยไปหยุดเรื่องร้องเรียนนะ โดยอ้างว่าเนี่ยเดี๋ยวจะช่วยเหลือคดีของนายพลปอปลาที่อยู่ในปปช.ให้ แต่บิ๊กโจ๊กก็ยังยืนยันว่า ไม่ได้มีหลักฐานนี่ ว่าที่ปรึกษากรรมการปปช.อ่ะเป็นคนทำ จะไปหยุดได้ยังไง ก็เลยทำให้กรรมการปปช.คนนี้เนี่ยไม่พอใจค่ะ ก็เลยขู่บอกว่าพี่โจ๊ก อย่ามีเรื่องมาพึ่งผมบ้างก็แล้วกัน อ่า ต่อมาค่ะ มีนาหกหก กรรมการปปช.คนนี้ก็ติดต่อมาหาบิ๊กโจ๊กอีกครั้ง หลังคิดว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยอยู่เบื้องหลัง กรณีที่ เฮียชู ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคุณสมบัติของตนเอง และยื่นเรื่องให้ปปช.ตรวจสอบ และพูดทำนองว่า อย่าให้มีเรื่องกล่าวหาพี่มาถึงผมนะ ผมฟันไม่เลี้ยงนะ อ่า ซึ่ง บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้ระบุนะคะ บอกว่าเป็นที่ชัดแจ้งว่า อันนี้คือแบบรายละเอียดที่เขาระบุในเอกสารที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะคะ กรรมการปปช.คนดังกล่าวมีความขัดแย้งกับตนเองอย่างชัดแจ้ง จึงขอยื่นคัดค้านการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการปปช.คนดังกล่าว เกี่ยวกับการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องกล่าวหาและคดีในกรณีที่ บิ๊ก อ่า บิ๊กโจ๊กและคณะตำรวจที่ถูกกล่าวหาในทุกเรื่องเลย เนื่องจากกรรมการปปช.คนนี้มีสาเหตุโกรธเคืองกันโดยตรง นอกจากนี้บิ๊กโจ๊กยังบอกด้วยนะคะว่าพฤติกรรมของกรรมการปปช.คนนี้ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งขณะรับตำแหน่งเนี่ยเป็นบุคคลที่มีประวัติ และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ในการปฏิบัติหน้าที่กรรมการปปช.หรือไม่ เออ โดยขอให้ทางปปช.ส่งเรื่องไปยังประธานรัฐสภาเพื่อให้รัฐสภาตรวจสอบ ซึ่ง งานนี้ถ้าจะโดนเนี่ย ก็คงจะไม่ได้มีแค่ เอ๊ะ มีนายพลปอปลาช่วยให้ได้เป็นกรรมการปปช.จริงหรือเปล่า และอ้าว สว โหวตกันได้ยังไง เห็นบางคนก็ไม่เห็นจะผ่านเลยนะคะ แล้วก็อ้างเรื่องว่า มีประวัติไม่ดีอย่างง้วนอย่างนี้จำกันได้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ที่จะได้เป็นประธานศาลปกครองสูงสุดไหม แล้วก็ไม่ได้เป็นนะ แต่ทำไมอันนี้อ้าว พฤติกรรมก่อนเข้ารับตำแหน่งก็เหมือนจะไม่เหมาะสมไหม ขณะรับตำแหน่งก็มีปัญหา อ้าวแล้วผ่านมาได้ยังไงก่อน เออ งานนี้ก็ งอกไปหลายที่อยู่เหมือนกันเลยจ้ะ